ชื่อพี่ชื่ออะไรแนะนำตัวอีกทีนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ประวิตรวรวงศ์ครับหัวหน้าศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมครับ
โอ้โหหน้าตูนี่เหรอเนี่ย
ครับ วันนี้หัวหน้าศูนย์ครับ
เอาหน้าตูนี่เหรอ
ครับ
วันนี้แต่งตัวหล่อเลยเนี่ยรับฝนหน่อยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไม่มา อ่ะสวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันน้ำท่วมนะที่สำนักระบายน้ำ
ขยับขึ้นมาหน่อยโจ้
อ่ะพี่อธิบายแนะนำตัวเองอีกทีได้ไหม
ครับ ครับผมประวิตรวรวงศ์หัวหน้าศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมครับ
โอเคสถานการณ์ฝนเป็นไงเย็นนี้เตรียมตัวเลยใช่ไหม
ตอนนี้บ่ายนี้เย็นนี้จะจะมีฝนเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสังเกตว่า รูปปัจจุบันเนี่ยวิเคราะห์ดาวเทียมเนี่ยร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนเนี่ยนะฮะพาดผ่านบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวัน
ภาคกรุงเทพเลยนะ
ภาคกรุงเทพและภาคตะวันออกครับ
เมื่อเช้ายังอยู่ภาคเหนืออยู่เลยเนาะ
แต่เช้ายังอยู่ภาคภาคอีสานกับภาคเหนืออีสานตอนล่างภาคเหนือครับ
เออ แล้วลงมาที่เราแล้ว
ลมเนี่ยเป็นลมช่วงนี้เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมฝนที่มาจากอันดามันพัดความชื้นเข้ามาที่หาร่องทำให้ร่องเนี่ยมีกำลังแรงและมีฝนตกเยอะมากขึ้นครับ
อ่า ก็ดูดน้ำเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วลมลมทาง อีสานมาไหมเนี่ย
ลมทางอีสานจะมีแผนที่ก็คือเป็นลมด้านเหนือเป็นลมระดับบนที่สูงกว่าประมาณ
ลมหนาวมายัง
ห้าถึงห้า กิโลเมตรระดับ
โอเค
ลมระดับชั้นบนครับเป็นลมหนาวครับเข้าไปทางทะเลจีนใต้
ไหนลองดู ลมหนาว ลองดูพยากรณ์ดิให้เอาแม็กเอามือถือหน่อย เออเอาลองดูพยากรณ์พยากรณ์กรมอุตุหน่อยเอาพยากรณ์นี่น่ากลัวมากเลยเนี่ยเออ
อันนี้เป็นโมเดลครับเป็นเดล
โมเดลแม่นไหมโมเดล
โมเดลนี่ยังไม่ค่อย
เอามาดูใกล้หน่อย
มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือวันนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้า
ครับ
ใช่ไหมสีม่วงนี่ก็ประมาณร้อยมิล
ใช่ครับ
นะก็จะมีตัวที่พาดมาตรงนี้ ก็เนี่ยบางนาโดนอีกพระโขนงคลองเตยวัฒนาสวนหลวง นะด้านบนก็มี
บางเขน
บางเขน แล้วก็ไปฝั่งตะวันตกเลย
ทวีวัฒนาบางแคครับ
วินาบางแค นะครับอันนี้ดูได้จากเว็บไซต์ของกรมอุตุ
ใช่ครับ
ถูกไหมนี่เป็นการพยากรณ์เจ็ดโมงเช้าวันที่สามคือวันนี้ถึงเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ ก็จะเห็นว่าฝนก็จะตกหนักในช่วงตอนออกบางส่วนนะก็คือบางนาพระโขนง คลองเตยวัฒนาแต่นี่ก็เป็นพยากรณ์นะบางครั้งอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้
เป็นรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับปริมาณฝนเนี่ยที่จะตกเป็นรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะ ครับเพราะฉะนั้นใครอยู่แถวนี้ก็ต้องระวังนะบางเขนอ่ะลาดพร้าวสายไหมหลักสี่ศรีวิทนาบางแค
ครับ
นะแล้วก็ส่วนเนี่ยกรุงเทพแถววัฒนาคลองเตยบางนาที่เดิม
ด้านใต้
แต่เราเมื่อเช้าเราได้สั่งการแต่เช้าแล้วให้เตรียม
ลงสุด ครับ
งานทั้งหมดเรื่องพร่องน้ำเรื่องเตรียมอุปกรณ์จุดที่มีปัญหาต่างๆอ่ะเราดูเรดาร์เมฆฝนหน่อย อ่ะฝนก็เริ่มมาจากทางตอนออกเฉียงเหนือ อย่างนี้กี่ชั่วโมงถึงกรุงเทพเนี่ย
อันนี้คาดว่าประมาณ ปฝนอ่อนเนี่ยคาดว่าจะไม่ถึงนะครับถ้าจะถึงประมาณประมาณไม่เกิน ตรงตรงเนี้ยไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเป็นฝนอ่อนๆอาจจะเข้าทางด้าน แถวมีนบุรีหนองจอกครับ
เอ๊ะไอ้รูปนู้นเห็นชัดกว่าป่ะอันนั้นมันเรดาร์ตัวไหน
อ่า ตัวเดียวกันครับ แต่อันนี้จะเป็น real real time ครับ
อ๋อและอันนี้ไม่ใช่ real time
อันนี้จะอัปเดตทุก ห้า นาทีครับ
อ๋อ
อันนี้ฝนยังกลุ่มไม่ใหญ่ครับ
แต่ว่าอันนี้มีมีผลนะว่าที่ฝนมาก่อตัวในกรุงเทพเหมือนกันนะ
มันก็ก่อตัวเบื้องนอกแล้วมันมาขยายในพื้นที่ครับมันมาเพิ่มกำลังและขยายตัวในพื้นที่กทม
ขยายเออใช่ งั้นผมว่าอีกสักประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงก็จะเริ่มเห็นฝน
จะเริ่มจะเริ่มครับจะเริ่มเข้าครับ
พรำๆแต่ว่าดูมันก็ไปเร็วอยู่นะ
ครับแต่มันจะมาเรื่อยๆเพราะว่าจอที่ร่องตะกี้เนี่ยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะมันก็จะหมุนวนฝนเข้ามาทางนี้ทางด้านนี้
อ๋อคือพอหย่อมความกดอากาศต่ำตัวที่เป็นแถบคือมันดึงน้ำดึง
ใช่ครับมันดึงน้ำแล้วเป็นเป็นมัน ลมเนี่ยจากที่หย่อมเนี่ยมันจะทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อ
มันก็จะทำให้ฝนมาทางด้านทางตะวันออกของกทม
ครับ
ปกติฝนมันจะมาทางด้านอันดามันจะเคลื่อนตัวจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันจะเคลื่อนตัวทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า แต่ตะวันตกเฉียงใต้มันก็เร็วอยู่นะ
ครับ
คราวที่ก่อนมาโหไปเร็วเลย
ลมมันแรงครับ
ลมมันแรง
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันงี้มันก็อาจจะมีอ้อยอิงอยู่ได้
ใช่ครับมันมาจากจากตัวหย่อมมันจะทำให้ฝนมาเรื่อยๆเป็นกลุ่มเมฆมาเรื่อยๆครับ
โอเคครับงั้น เย็นนี้บ่ายนี้นะก็ผมว่าตอนนี้ก็ประมาณน่าจะบ่ายสามนะก็ระวังตัวกันนะเขตที่อันที่อาจจะมีปัญหาฝนตกเยอะที่ตามพยากรณ์ของกรมอุตุก็เนี่ยพระโขนงบางนาวัฒนานะเดี๋ยวดูอีกทีดิ รูปพยากรณ์ นะ บางนาพระโขนงสวนหลวงวัฒนาคลองเตย บึงกลุ่มบางส่วนคณะยาบางส่วน
บางเขน
บางเขนลาดพร้าวสายไหม แล้วก็ตะวันตกเลยวิวัฒนาบางแค
ด้านตะวันออก บางส่วนหนองแขม
ภาษีเจริญหนองแขมนะครับแต่ก็เป็นแค่พยากรณ์นะนั่นหมายว่าเราก็ระมัดระวังคอยฟังข่าวทางกทมก็สั่งทุกศูนย์เตรียมตัวแล้วนะพร่องน้ำจุดอ่อนที่มีปัญหาอยู่ของคราวที่แล้วที่แถวอุดมสุขนะลาซานคลองบางนา นะแล้วก็แถวสุรวงศ์แล้วก็ไปติดตามเพิ่มเติม นะแถวริมแม่น้ำแล้วก็ทำเขื่อนน้ำแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นไงบ้าง โอเคไหมตอนนี้ไม่ได้สูงเหมือนสองวันก่อน
ยาที่ มันไม่เยอะยังไม่เยอะครับเพราะ
ยังไม่เยอะนะอันนี้ที่ไหนเนี่ย
วันนี้มันไซแค่พันสองเองบางไทร
เอามอเตอร์ไซค์มาพันสอง
พันสองเองครับ
ก็สูงกว่าเดิมนิดหน่อย
ครับ
นะ ระดับน้ำยังไม่น่าเป็นห่วง
ยังไม่น่าเป็นห่วง
โอเคครับ
แต่เทียบกับปีที่แล้วมันแตกต่างเยอะครับ
นะ
ปีที่แล้วบางไทรตอนนี้มันสามพันกว่าครับ
อ้าวเหรอปีนี้น้ำน้อยกว่าเยอะ
ใช่ครับ
น้ำเหนือนะ
ครับ
ครับ โอเคเพราะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังไม่ล้นคันแต่เราก็เรียงกระสอบไปประมาณสองแสนห้าหมื่นลูกแล้วนะ นะที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียงทั้งหมดเราต้องเรียงประมาณสามแสนลูก
ใช่ครับบางที่ลุ่มต่ำในที่ลุ่มต่ำ
เออก็เตรียมสำหรับการจุดฟันหลอต่างๆนะครับ โอเคก็พวกเราเตรียมตัวเดี๋ยวผมก็ขอลงไปเตรียมตรวจพื้นที่ก่อน
ครับผม
ก็ฝากบัญชาการด้วยนะแล้วมีอะไรก็รายงานโอเคขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะ
ได้ ได้ ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณอยู่นี่ เออคุณมาอยู่หน้าจอก็ได้ก็จะได้เห็นเนี่ย
เห็นไหมอย่างนี้เห็นเห็นหน้าจอไหมกล้อง
เห็นครับเห็นครับ
มาเลยมาเลยอ่ะมาเลยอ่ะ
เข้าไป
เพราะเดี๋ยวมันมีตัวหนังสือ
มันเสียงมันเสียง
ผมมีไมค์เลย ผมมีไมค์
อะไรนะ อะไรนะ
ไมค์
มีไหม สวัสดีครับพวกเรา ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่พารากอนเมื่อวานนะก็กับผู้ที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องเลยนะแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่แบบกระเทือนจิตใจมากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ แต่คงต้องมาเร่งแก้แล้วก็ดูว่ากทมทำอะไรได้มาส่วนหนึ่งที่กทมต้องทำจริงแล้วเราต้องต้องทำระบบแจ้งเตือนภัยนี่เรามีแล้วระบบ LINE Alert แต่ว่าเราทำเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักตอนนี้คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเงี้ย ก็อันรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ระบบ LINE Alert เดี๋ยวนี้จะคุยกับทาง ไลน์ ว่าเราจะเพิ่มฟีเจอร์ที่เป็น Emergency ได้ไหมก็เป็นระบบ Push หมายว่าเราดันทุกคนที่สมัคร LINE Alert ก็ได้นี้ปัจจุบันเนี่ยเรามีระบบ ได้ป่ะโอเคไหม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อโอเคปัจจุบันเราเป็นระบบ LINE Alert คือคนสมัครปุ๊บก็จะส่งข้อความเตือนเรื่องฝุ่นเรื่องสิ่งแวดล้อมให้วันนี้ก็วันนี้แรกก็จะคุยกับเรื่อง LINE Alert อันที่สองก็คุยกับเรื่อง Traffy Fondue คือหลายคนมี Traffy Fondue แล้ว ใช่ไหมก็คือตัวที่แจ้งเหตุก็เราอาจจะ push ข้อความไปที่ แอป Traffy Fondue ถ้าเกิดเราสมัคร ยอมสมัครให้เหมือนก็ยอมเปิดให้เราแจ้งเตือนได้เราก็สามารถส่งข้อความผ่าน Traffy Fondue ได้อันที่สามคุณต้องคุยกับกสทช.เกี่ยวกับเรื่องการ push ไอ้ข้อความอาจจะเป็น location based ตรงนี้แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องหาความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเคยคุยกับกสทช.กับผู้ประกอบการมารอบมั้งแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายปาร์ตี้นะอันนี้อาจจะต้องคุยกับภาพใหญ่ของ รัฐบาลด้วยว่าเออจะมีข้อความเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราฝ่ายเดียวแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นเช่นปภ.หรือ มิติอื่นแล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็นบทเรียนที่ต้องอาจจะต้อง พัฒนาให้ดีขึ้นส่วนเรื่องเมื่อวานของเราเองก็รับผิดชอบในแง่ของการศูนย์เอราวัณที่ส่งหน่วยฉุกเฉินเข้าไปนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็คอยประสานงานอยู่ด้านนอกคอยสนับสนุนต่างๆนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องที่ผมว่ากระเทือนกระทบจิตใจทุกคนเลยแล้วเราก็คงต้องร่วมมือกัน หาทาง แก้ไขที่ต้นเหตุนะผมว่าก็มันมีหลายมิติที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนครับโอเคแล้วก็เมื่อวานเมื่อเช้าก็มีไฟไหม้ที่ในเรือนจำนะซึ่งอันนี้เราก็ส่งหน่วยดับเพลิงไปสนับสนุนแต่ว่าการเข้าไปในเรือนจำไม่ใช่ง่ายเพราะว่ามันต้องมีการตรวจอะไรต่างๆค่อนข้างละเอียดแต่ว่าเราก็ไปสนับสนุนตามคำร้องขอเข้าใจว่าตอนนี้ไฟดับแล้วนะครับ เมื่อวานสถานการณ์น้ำท่วมอ่ะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าฝนตกหนักพอสมควรนะตามที่พยากรณ์ดูดูปริมาณฝนเมื่อวานก่อน
ปริมาณฝนครับ
เมื่อวานเออ เมื่อวานก็จะตกมาตามฝนราชการเนาะคือตามเวลาราชการเลยก็คือหกหกห้าโมงเย็นมั้งสี่โมงห้าโมงเย็น
สี่โมงบอกครับประมาณสี่โมง
เออ
อันแรกอันแรกเปิดเปิดเปิดเรื่องอันแรก กดเข้าไปเลย
ไม่ใช่เออลงมาดิเอออ่า โอเคยี่สิบสี่ชั่วโมงมั้ง
ครับ
ต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฝนยี่สิบสี่โมงครับ
โอเค
นี่ครับ
ที่ไหนหนักสุดอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผอ
ครับ ฝนฝนยี่รอบยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานสักประมาณสักสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับสูงสุดที่เขตพระนครนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทางฝั่งธนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีเจริญตลิ่งชันบางกอกน้อยนะครับ
นะ
แล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทางปทุมวันฮะที่มีปัญหาหนักๆเมื่อวานก็หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะฮะ
มาเร็วด้วยนะ
เขตราชเทวีก็เก้าสิบเจ็ดนะครับ
ครับมันตัวนี้เป็นจุดหนัก
มาจุดหนัก
ปทุมวันราชเทวีตกประมาณค่อนข้างเร็ว
ครับ ค่อนข้างเร็วฮะ
หนึ่งร้อยมิลภายในประมาณชั่วโมงอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะมีสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน
ครับ
เมื่อวานนี้มีท่วมอยู่สี่สิบจุดมั้งในกรุงเทพ
สี่สิบสี่สิบจุดสิบหกเขตฮะลองลองดูรายงานได้ครับอ่าบัตร นี่ครับ
อ่านะ
นะครับถ้าเลื่อนเลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ฮะก็ทั้งหมดสี่สิบจุดสิบหกเขตในกทมเลย
ครับ แต่สิ่งที่ดีคือมันไอ้สิ่งที่คือมันลดภายในสองชั่วโมงส่วนใหญ่นะแห้งหมดภายในสองชั่วโมง
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่าก็เริ่มท่วมตั้งแต่ประมาณสักสิบ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านะครับแล้วก็ประมาณสักห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์นะครับก็เริ่มท่วมนะครับแล้วก็จะจะสิ้นสุดประมาณสักใช้เวลาสัก ช้าสุดก็ประมาณทุ่มถึงสองทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง สองทุ่มนะเมื่อวานนี้สองทุ่มก็น่าจะเคลียร์กันหมดแต่ส่วนที่ต่อเนื่องคือรถติด
ครับ ครับ ได้ครับ
แล้วเพราะว่ามาตอนช่วงกลับบ้านพอดีเพราะว่าจากห้าโมงแต่ว่าเราดูท่วม ก็ประมาณไม่เกินสองชั่วโมงก็รีบเร่งระบายแต่ว่าเพลินผมก็คิดว่าเป็นเรื่องความจุของท่อที่มันไม่ไหวจริงๆนะเมื่อวานที่หนักจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ อ่ะโรงพยาบาลตำรวจ
และดำริใช่ไหมที่จะเจอก็สิบห้าเซนก็แห้งประมาณหกโมงครึ่งใช่ไหม
หกโมงครึ่ง ครับ
แล้วก็มีบริเวณพระรามหกก็เยอะ
ใช่ครับ
พระรามหกนี่มีการก่อสร้างเขาเอ้าท่านลองอธิบายหน่อยท่านผออธิบายพระรามหกเป็นไง
พระรามหกเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ตรงแถวหน้ากรมกรมกรมทางหลวง
ศรีอยุธยาพระรามหก อืม
กรมทางหลวงนะครับ ซึ่งตรงนั้นเป็นหน้า หน้า มันจะแห้งช้าเลยครับกรมหน้ากรมทางหลวง ตรงนั้นเนี่ยมันจะไปติดพอการระบายปั๊บมันจะต้องระบายออกไปทางไปทางแยกตึกชัยครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ตรงนั้นไปติดทางรถไฟ แล้วบางส่วนก็เบรนมาทาง
โอเค งั้นตรงนี้
ทาง
น่าจะนานสุดนะสามชั่วโมงนะเมื่อเช้า
ครับ
ครับครับ
เมื่อคืนนี่น่าตัวที่นานสุดก็น่าประมาณสามชั่วโมงเนี่ยกรมทางหลวงประมาณสามชั่วโมง
ครับ สองจุดเลยครับฝั่งตรงข้าม
ส่วนใหญ่ก็ประมาณสองชั่วโมงนะ จะมีสุขุมวิทสามเก้าแล้วที่ต้องรีบไปปรับปรุงเพิ่มอ่ะผมว่า
ครับ
ที่สามเก้า
สามเก้าก็นานนิดนึงอ่ะแต่ตอนนี้เช้าที่แห้งหมดแล้วผมว่าเมื่อคืนประมาณสองทุ่มก็แห้งหมด
เรียบร้อย แห้งหมดครับ
ก็เร่งไล่ดูดไปเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็คือก็พัฒนาไปเรื่อยนะจุดไหนที่มีปัญหาวันนี้ก็ไปปรับปรุง งั้นอันนี้ตอนนี้สถานการณ์ก็แห้งหมดนะครับตามจุดนะตามถนนหลักอาจจะมีตามซอยย่อยบ้างมั้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ลองไปซับน้ำดูแล้วก็เช้าแต่ว่าวันนี้เป็นตัวที่หนักอีกวันหนึ่งอ่ะลองดูร่องอากาศหน่อย
นี่ครับ ตอนนี้ร่องร่องร่องฝนนะฮะร่องฝนคือร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยคือร่องฝนเนี่ยก็อยู่อยู่ตรง
ขยับขึ้นนิดนึง
ทางขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปครับขยับขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้ลมลมที่ลงมากรุงเทพเนี่ยก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ลงมา
ออกเฉียงเหนือ
ลม ลม
ลงเออลงนิด
ตะวันออกเฉียงเหนือฮะที่พัดลงมาพัดลงมาหากรุงเทพมาก่อน
เออ เออ
นะครับ
อ่ะแล้วตะวันตกเฉียงใต้ยังมีอยู่ไหมลมมรสุมเนี่ย
ก็ยังมีฮะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังมีอยู่
อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะลองดู forecast วันนี้ฟังจะดูแล้วน่ากลัวนิดหน่อยนะพวกเรา นะครับ
เข้มกว่าเมื่อวานครับ
เข้มกว่าเมื่อวาน
เข้มกว่าเมื่อวาน
สีม่วงคือเข้มสุดเนี่ยสีม่วงคือฝนหนักสุด
เข้มกว่าเมื่อวาน
ก็เห็นได้ว่าฝนก็จะมาฝั่งตะวันออกอาจจะไม่เยอะมากลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกคลองสามวาแต่ด้านในเนี่ย
แต่ด้านในตรงกลางเลย
ทั้งหมดเลยนะไอ้สีสีน้ำเงินนี่คือประมาณร้อยมิล
ครับ
นะประมาณหนึ่งร้อยมิลแต่ว่าอันนี้ก็เป็น forecast นะเป็นเป็นปริมาณการมันวันนี้พวกเราก็เตรียมตัวดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่ามันอาจจะมีฝนตกแล้วฝนก็มาจะมาช่วงเย็นมั้ยผมว่า
ช่วงเย็นเริ่มห้าโมงเริ่มต้นไป
ช่วงเย็นครับ
นะตั้งแต่ห้าโมงเย็นนี้มั้ยผมว่าวันนี้ก็ลองวางแผนดูสภาพธรรมชาตินะว่าจริงแล้วเรื่องฝนตกผมว่าก็น้ำท่วมก็คงจะมีอาจจะมีช่วงที่มันรอระบายแต่ว่าปัญหาคือเรื่องการจราจร
สี่โมง
มันสิ่งที่เราเสียเวลาที่มีปัญหาในการวางแผนการจราจรมากกว่างั้นตรงนี้คงต้องดูแลเรื่องการจราจรหลังห้าโมงเย็นเพราะว่าจะมีฝนตกค่อนข้างมากนะ ในหลายพื้นที่เลยผมว่ายันตั้งแต่ไปถึงฝั่งของดูรูปนู้นไป นะมันก็จะมีฝนตกที่ตั้งแต่สะพานสูงบางกะปินั้นเกือบทั้งหมดของกรุงเทพมหานครเลยผมว่าประมาณสักสี่สิบเขตอะดูแล้วนะ ที่จะมีปริมาณฝนจากการ forecast แต่ว่าเมื่อวานนี้เองก็มี ไม่ได้ไม่ได้ตรงทุกจุดนะที่ forecast ที่พยากรณ์มาก็ใกล้เคียง
ครับใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงครับ
นะอ่ะลองดูปริมาณฝนปัจจุบัน เป็นยังไงบ้างเรดาร์
เรดาร์เรดาร์ที่เหมาเรดาร์
โอเคก็ไม่มีตามสไตล์เช้าสบาย
นี่ครับ ตอนตอนตอนเช้าตอนเช้าก็จะเป็นฝนละอองละออง
เช้าสบายเออ
ครับรอบๆกทมครับเป็นฝนละออง
ครับก็ลองดูเย็นนี้อีกทีหนึ่งแล้วระดับน้ำเป็นไงบ้างครับพอ
ครับระดับน้ำ
มีไหมระดับน้ำในคลองก็รีบเร่งคล่องเลยตอนนี้
ครับ ครับตอนนี้ลดลงก็ควบคุมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
นะ บางนาก็ไม่มีอะไรครับ
ตั้งใช่ครับบางนาก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ครับ
โอเค
จะมีช่วงประเวศอาจจะต้องรีบ ไล่ระดับลงนิดหนึ่งเพราะตรงนี้อาจจะต้อง
แต่ก็ยังเบาใจนิดนึงว่าไป
ครับครับ
forecast แถวนี้ไม่เยอะไง
ครับ
ว่าที่จะมันมันก็จะลงแถวนี้เยอะมันจากนี้ก็ต้อง ต้องรีบเร่งระบายคล่องไปก่อนนะลงแม่น้ำเจ้าพระยาไป
ครับโซนเรียนท่านผู้ว่าครับโซนนี้เนี่ยจะลงได้เร็วเพราะว่าใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาสังเกตว่าก็จะต่ำตลอดแต่พอมากลางกลางช่วงกลางกลางก็จะ
แต่เราก็พร่อง เราพร่อง
มันใช้ระยะเวลา
ใช่ครับมันมันใช้ระยะเวลาในการ
เราพร่องคลองผดุงต่ำตอนนี้ยังเดินเรือไม่ได้เพราะเราพร่องไม่ต่ำเตรียม
ในการเดินทางลงไปครับ
แล้วแถวคลองลาวแถวศรีนครินทร์เป็นไงผมว่า
ของลาวก็ยังอยู่ในมันมันเป็นลูปมันมันเป็นลูปของกระจะครับในกระจะก็ยังลบหกสิบหกอยู่ตรงนี้ก็คือโซนนี้คือยัง
เตือนภัย
คือเหลืองๆเนี่ยระบบ
เป็นเพียงแค่เตือนเท่านั้นครับครับใช่ครับ
ระยะเตือนนะแต่ว่าต้องก็ต้องพร่องต่อไปเรื่อย
โซน
แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นไงครับระดับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้สูงไหม
ถ้าถ้าถ้าที่บางนาก็เป็นบวกบวกหนึ่ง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 สามครับ
อยู่ในกรอบอย่างทั้งหมด
ก็คือต้องปิดประตูน้ำหมดแหละช่วงนี้
ครับปิดประตูน้ำอ่ะนี่บางนา
ใช่ครับ
แต่ริมแม่น้ำก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
บางอ้อ
ครับ
เพราะของเรามันบวกเท่าไหร่บวกสามนะเขื่อน
ครับ
บวกสองจุดห้าถึงบวกสาม
ตั้งแต่สามข้างบนสาม
สามจุดห้าครับสามจุดห้า
สองจุดห้าสาม
ข้างบนสามจุดห้าแล้ว
ถึงสอง
สอง
ก็ลงมา
จุดแปด
จุดห้า
ถึงสาม
ครับ
มันจริงแล้วตอนนี้น้ำในแม่น้ำก็ไม่ได้กดดันมาก
ครับ
แต่ว่ายังไงต้องถูกสูบออกทั้งหมด
ใช่ครับ
ใช่
นะแต่ว่าไอ้น้ำที่ริมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
ตอนสองสามวันที่แล้วเยอะกว่า
ใช่ครับ
โอเค
วันที่ยี่สิบแปดกันยาสูงสุด
ครับทั้งพวกเราก็ลุยเต็มที่
ที่ผ่านมา
ครับ
ผมว่าอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะมั้งให้พ้นช่วงนี้ไปได้แล้วก็ก็วันนี้พวกเราเตรียมตัวนะก็ตามพยากรณ์ก็เป็นเรื่องฝนที่ยังมีกดดันอยู่ก็ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปมันก็จะกระทบเราตอนช่วงเดินทางกลับบ้าน อย่างเมื่อวานเนี้ยจริงแล้วน้ำท่วมก็มีท่วมขังแต่ว่าเราก็ระบายได้ภายในสองชั่วโมงปัญหาที่ต่อเนื่องคือการจราจรที่เป็นปัญหาเยอะว่าพอน้ำท่วมขังปุ๊บติดสะสมก็จะสะสมยาวเลยแล้วเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็พรำๆทั้งคืนเลย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ฝากวางวางแผนเรื่องการเดินทางส่วนเรื่องเราก็เตรียมรับมือเรื่องน้ำเต็มที่นะจุดไหนที่จุดอ่อนก็รีบไป ดำเนินการแล้วก็หน่วยช่วยเหลือประชาชนก็กระจายให้เต็มที่ตั้งแต่เช้านะครับโอเคเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำก่อนจะมีประชุมตั้งแต่เช้าเลยก็ ระวังตัวนะครับแล้วก็วางแผนการเดินทาง ก็คงอีกสักกี่วันเนี่ยฝนมาอีกกี่วัน
ถึงวันที่เก้ามั้งครับพยากรณ์เนี่ยเก้า
ก็ ครับ
ต่อเนื่องไปถึงเก้าเหรอ
สิบ
ใช่ครับ
ครับ โอเค ได้ครับพวกเรานั้นไปก่อนขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากรองขอบคุณนะครับเอาดู
ครับครับ
โอเคครับ
ครับ
โอเคขอบคุณแอดมินอ้าวให้แอดมินสวัสดีก่อน
ครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับทุกคน